แกดำกำลังเข่าเมืองแล้วนะคะกำลังเข่าหอแล้วพี่น้อง
เออทำนี่ละ
ได้บักเขียบไปโบมพร้อมกูเงืด
ฝนสิตกกำลังเขา
หุ่นโทรบอกพ่อบอกแม่กาว
เอาโอนมาจากบาทละมี
อำลา รถกะเข็มไม่กะตายโอ้ย
โอนจากบาท
เป็นหยังรถเป็นหยัง มันอย่างอ่อนหรือเปล่า
คือว่ามันคือดอกฟ้าฮักเขาสิ
มันอ่อนหรือเปล่า
ฮักเขาสิ ฟ้าฟ้า
เป็นจังสี่ตี
ดีหลาย
สองเทียแล้วยั่วแบบ นี่แยกเนี่ยสองเทียแล้ว สู่ชีวิตพ่อพี่น้องนักศึกษา วิชานาฏศิลป์และกรรมกร ที่แห้งก็ไม่ได้รอดนะชิบหายไม่บอดน้องตา บ้านสอบกันจะใส่แม่นมันบรรยากาศกันนะ คือว่าลานสอบอยู่ไหนเอา คือว่าหัวอยู่ในเมืองคือว่าหัวอย่างถนนใหญ่ เหลือใจเหลือใจ